อ่าเป็นช่วงกันนะกับกันนะครับการเชื้อโรคโควิด สิบเก้า มันบุกออกมาจากห้องน้ำนะเฮ้ยมิฟนี่แกแอบดูผู้หญิงอาบน้ำใช่ไหมมิฟ <laughs> ก็คนงี้มิฟ แกดูอาบน้ำได้ยังไงล่ะมิฟ ฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Oxygen Not Included part ที่สอง part ที่สามนะครับ <laughs> ก็ ก็อัดไปช่วงเวลานะผมก็บางวันอาจจะลืมมากนะครับตอนนี้เอ่อตอนนี้ผมได้ต้นนี้ใหม่นะผมตอนนอกรอบนะใช่ผมได้ต้น Oxyfern มานะครับซึ่งก็ดีนะเป็นตัวในการที่จะดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปมันก็แปลงเป็นออกซิเจนใช่ไหมใช่ออกซิเจนอยู่สามเอ็ด อันนี้ล่ะ อันนี้ปล่อยเดี๋ยวอันนี้ปล่อยเท่าไหร่นะ สามเอ็ดกรัมต่อวิ <coughs> ดูดคาร์บอนไดออกไซด์หกร้อยยี่สิบห้า อันนี้ดูดคาร์บอนไดออกไซด์สามร้อย แล้วก็ปล่อย เอ่อออกซิเจนสี่สี่เออสี่สี่กับเออมันก็ไม่ต่างกันหรอกก็อันนี้มีบวกสิบเปอร์เซ็นต์ของนี้นะมันก็เลยแค่นี้ ตอนนี้แผนในการสร้างสวนฟาร์มสวนฟาร์มสวนเอ่อฟาร์มสัตว์ถึงไหนแล้ว ใช่ป่าวะ มัน <laughs> คือฟาร์มสัตว์ใช่ไหมใช่มันคือฟาร์มสัตว์สิอันนี้ก็คือแหล่งน้ำยังไม่ถึงอะไรอันนี้ก็ยังไม่ต้องรีบ อันนี้ไว้ก่อนเราขี้เกียจเราไว้ก่อน เรามีแค่หนึ่งตัว ใจปลูกมันก็เออเอาไปเลี้ยงมันก็น้อยไปหน่อยนะเนี่ย อืมเรามองหาที่ขายโอ้โหอาหารเพียบเลย อยากจะเดินไปหยิบได้แต่ว่า มันมีสลาตัวนี้ดิซึ่งปลอดสลามันอันตรายมากมันต้องเก้าแสนตัว ถ้าเราเข้าไปใกล้มัน เราน่าจะต้องตายหมดทีมแน่นหมดโอ้ ว้าวเขารู้สึกเหมือนสิ่งไม่ค่อยดี รู้สึกเหมือนอากาศมันจะหมดแล้วนะไม่ช้านี้ คือเดียวเหมือนไม่น่าจะพอนะเนี่ยรู้สึกได้ เส้นข้าวมันบอกไม่พอแน่แน่ เนื่องจากในห้องเรามันคนสี่คนแล้วห้องมันใหญ่เกินไป โอ้ใหญ่แล้วสาหร่ายค่าล่ะ เดี๋ยว สาหร่ายค่าเท่าไหร่แล้ว หกสี่สี่หกจุดสี่ตัน มัน จะหมดแล้วอะ ไอ้เครื่องนี้ไอ้นี่มันก็ทำลายเอ้ยมันทำลายดีอย่างเนี้ย มันทำลายไปหมดแล้วนี่หว่า ก็ดีนะปิดเลย ไปก่อน เพื่อไม่ให้มันเติมสาหร่ายเพิ่มนะเพื่อความประหยัดของเรา ให้เอาสาหร่ายมาลงที่นี้อีกเครื่องหนึ่ง ไปเลยตรงนี้ แล้วกันโอเค ต่อสายไฟเข้ามันเข้าไป ติ๊กโอเคสองเครื่องตรงนี้ ใส่ไปเต็มที่มาก จริงๆผมก็มีแผนจะทำมันนะเลี้ยงสัตว์แต่ว่า part นี้ ห้องน้ำดีไหม ประปานี่ห้องน้ำแบบ อ่าเป็นช่วงกันนะกับกันนะครับการเชื้อโรคโควิด สิบเก้า มันบุกออกมาจากห้องน้ำนะ <laughs> บุกออกมาจากห้องน้ำได้เหรอ ก็น่าจะได้อยู่นะเออเอาไว้ตรงไหนดี ผมทำเตียงตรงนี้เท่าไหร่ดีเราไปต่อจากเตียงไปดีกว่าเพื่อ อันนี้แบบของส่วนข้างล่างไงแบบขึ้นมาเข้าตรงนี้ข้างบนลงมาเข้าตรงนี้ มันก็ใกล้ๆกันเหรอ หากระติบเรียนไปเออแบบประหยัดเวลาไงเออใช่คิดได้ไงบวกเข้าไว้ เออสถานีเฟอร์นิเจอร์อ๋อเตียง หกตีแล้วกัน หรือห้าดีห้าดีกว่าเอาห้าแล้วกัน โอ้นี่ก็แคบไปหน่อยนะเนี่ยมันชิดไปหน่อยนะ อ่าเราเป็นเอ้ยเดี๋ยวห้องน้ำต่อไปเลย ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ต่อต่อไปเลย งบไปเว้นไปช่องหนึ่งเผื่อเป็นบันไดไปชั้นสองห้องน้ำชั้นสอง <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ่อ ห้องนอนตึกสวยๆหน่อยไม่สิมันต้องสูงสี่ช่องลืมไปได้ยังไง โอเคแล้วก็แผ่ห้องน้ำแบบใหม่ ห้องน้ำแบบสวยงาม เอ่อเริ่มด้วยวางนี่ก่อน เอิ่มอาปาป้าตรงนี้ เว้นมาเลยไหมหรือต่อไปดิเว้นแล้วกัน วางไว้สาม แล้วก็วาง กักส้วมกักกันไว้สามเหมือนกันแล้วก็วางฝักบัวสอง โอเค แล้วก็ต่อปิดกันไปเลย โอ้มันไกลมากนะเอ่อเบี้ยวจริงเลย โอเคปิดตัวนี้ทึบเลยแล้วกันไม่เสียหายหรอก <coughs> เดี๋ยวเวลาแล้วมาสร้างได้หลานลูกทั้งหลายของข้า นี่คือส้วมแบบสวยงามนะก็ต้องมาสร้างกันเพื่อแขกสบายใช่มันก็จะได้เป็นนครส้วมที่มันต้องเอา เอ่อที่ใส่ดินแล้ว นี่ซึ่งไอเนี่ยเวลามันเข้าสามครั้งเนี่ยส้วมมันจะตัน มันจะมีแถบเหลืองๆก็เป็นรูปแบบอันตรายอะไปเอาไว้ซึ่งเราต้องเสียเวลาเอาคนของเราเนี่ยมาคอย ดูดส้วมนะครับปั๊มส้วมออกมาซึ่ง มันค่อนข้างจะ เสียเวลาคนเรานะฮะ ฉะนั้นก็ เอ้ยหรือวิจัยเลย ทำควบนี้ไปเลยก็น่าจะดีกว่านะเนื่องจากมันจะไม่มีทางส้วมตันแน่นอนนะครับผมก็ดี เอ่อวิจัย ตอนนี้เราวิจัยได้เราวิจัยอะไรไปแล้วนะ เออเอานี่ดีกว่า เอ่อ อันไหนดี เออ ผมว่ามันน่าถึงเวลาแล้วแหละที่ผมจะต้องสร้างอันนี้ ถอนใจคอมพิวเตอร์เลยแล้วกัน พอได้ห้องน้ำจะไหมแล้ว part ต่อไปเราจะทำแป้ง ปลูกสัตว์แล้วกันปลูกสัตว์ เลี้ยงสัตว์เออปลูกสัตว์อะไรล่ะ ดีไหมไม่รู้อะพี่ใจไปก่อนแล้วกัน แล้วก็มามาสร้างตัวนี้ก็ดี สึกตัวนี้ชักไกลไปหน่อยแล้วต้องใช้ตอบพื้นเพิ่ม เอาไปเผื่อต้องเพิ่มผ่าตรงนี้ก็วางไว้เสียงอะไรขาดสนใจโอเคไม่มีอะไรอาหารไม่ได้แช่เย็นช่างมันปล่อยมันเน่าไป ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ ปล่อยมันไปเฮ้ยปลูกเสร็จแล้วเต็มห้องแล้ว ผมว่าถึงเวลาแล้วต้องขึ้นไปชั้นสอง เอ้ยชั้นสามเอ้ยชั้นละชั้นช่างมันเถอะเออห้องนี้ผมว่ามันอากาศมันไม่ค่อยถ่ายเทนะวางตรงนี้ดีกว่า อากาศจะระบายลงมาได้ก็ดีนะ ต่อขึ้นไปเว้นอันนี้สองพอดีแล้วก็อัดเข้าไป แคบๆเดี๋ยวอันนี้ไม่ต้อง นี่นะชั้นต่อไปแหล่งอาหารแล้วไม่พอแล้วก็ต้องต่อไปเรื่อยๆนะครับมันสูงให้สูงไปเลย ซึ่งตอนนี้เมล็ดเหลือเท่าไหร่แล้ว เมล็ด มีเมล็ด มีวุฒไม่มีเลยทั้งนั้นก็ช่างมาก่อนเดี๋ยวต้องสร้างนะเปลืองเสียเวลา แต่เตรียมพื้นที่ไว้ก็ไม่เสียหายเลยนะ โอเค เดี๋ยวอาหารไม่พอขึ้นมาก็มันจะลำบาก วิ่งอากาศล่ะเออสองเครื่องอากาศเป็นไงบ้างว้าวอากาศดีมากเลยข้างล่างล่ะ โอ้ คอรักษาเยอะมากเหมือนกันแต่ข้างล่างไม่มีเลยแต่ไอ้ตัวเนี้ยอัดตัวเนี้ย ถามจริงไอ้ปั๊มนี่มันดูดอากาศไว้นะเอาจริงหนึ่งตันเนี่ยมันดูดแต่บ้าตรงนี้เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวหนึ่งกิโลกรัมนี่หว่า หนึ่งพันกรัมก็คือหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมมันก็จะอยู่หนึ่งกิโลกรัมก๊าซบ้าหนักหนึ่งกิโลกรัม มันต้องมันดูดปั๊มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยต้องมีแบบอะไรพัดลมปัด <laughs> พัดเอาไปเหรอ มืดแล้วสี่คนนอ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 นอยู่คนหนึ่งโอเคนอนนอนมีเชื้อโรคไหมลืมถามเลย ตอนนี้ไม่มีเชื้อโรคอะไรบุกออกมาจากห้องน้ำแล้วนะไม่ได้ล้างแต่ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปล้างเออรู้สึกเหมือนพันนี้ผมจะลืมอะไรบางอย่างไปเลยไม่ไม่ลืมหรอกมั้งอ๋อผมขุดไว้ไม่ทำบริษัทนี่หว่าผมทำไว้เอาสินเอาแร่โลหะทองแดง แต่มันถึงไม่มีเลย <laughs> เออเพราะช่างมันเถอะ เอ่อเลี้ยงสัตว์ต้องต้องปล่อยเอาไว้ในภายภาคหน้านู้นนี่เดี๋ยวซ่อนได้ไหม ช่องนี้เลย <laughs> นี่เราดำๆเนี่ย ไม่ทราบชนิดน้ำปีเลยอะไรเนี่ยผมว่าผมควรจะสร้างอันนี้ได้เนี่ยที่ตู้เก็บของเนี่ย มันน่าจะดีนะตู้เก็บของอ่าโอเคอันนี้สร้างไปแล้วสร้างตรงนี้อ่าตรงนี้นี่ขุดออก ไกลเหลือเกินโอเค ขุดเดือนได้เลย เฮ้ยตรงเนี้ยไม่ต้องรีบสร้างไปสร้างนู้นก่อนนี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยต้องมาก่อนอันนี้มันของ part อื่นนะอันนั้นรอบๆกันโอเคไหมโอเคโอเค ตื้อๆไม่ต้องรีบหรอกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แต่ถ้าเกิดทำปั๊มนี้แล้วไอ้นี่ต้องรีบแล้ว ปรับเป็นระดับห้าเอ่อระดับสี่เลยกัน จะเป็นสี่ต้องรีบหน่อย โอเค ห้องนี้เสร็จทำที่ต่อเลยนะโอเคไหม โอเคอากาศข้างบนเป็นไงบ้างน่าจะอากาศไม่ค่อยดีโอเคนี่อากาศเริ่มดีมากแล้ว อยากจะปั๊มจังเลยอะแต่ทำไม่ได้ มันเป็นขาวมากๆสาหร่ายล่ะ เฮ้ยแปดตัน <coughs> ยังมาเพิ่มในปริมาณที่รวดเร็วมาก ก็ สำหรับตอนนี้ ช่องผมก็คนติดตามมันก็พุ่งขึ้นเร็วดีนะก็ ก็ดีใจนะผมที่คนเข้ามาดูแล้วกดตามให้ผมนะใช่ นั่นคือแบบดีใจซึ้งใจมากเลยอะ จากตอนนั้น น่าจะมีอยู่สิบเจ็ดเอ้ยประมาณยี่สิบ สามนะอยู่ๆมันก็ตอนนี้มันก็เป็นยี่สิบหกแล้วเร็วมากเออผมอัดอยู่ช่วงนี้นะผมตอนนี้นะยี่สิบหก ใช่ อัดตั้งแต่ยี่สิบหกซับแล้ว อืมเพิ่งเริ่มอัดตอนนี้ยี่สิบหกซับอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดตอนคลิปนี้ลงมันก็น่าจะ ก็ขอให้เพิ่มขึ้นนะครับผม <laughs> เขาไปเรื่อยๆกันดี ขอเสียใจสร้างยังเนี่ย ทำไมไม่สร้างล่ะแล้ววิจัยถึงไหนละอันนี้ติดมั้ยนี่หว่าอ่าวิจัยนี่รอไปสองรอ อันนี้ระดับห้า เออเราไม่ได้สร้างนี่หรอกช่างมันเถอะ อืมก็ดีตอนนี้ขุดไปเรื่อยๆ เฮ้ยรู้สึกแผนงานมันเยอะมากเลยเนี่ย <laughs> แผนงานมันเยอะมากเลยเออว่าแต่ไฟฟ้าตอนนี้ คิดดีนะ เรื่องของสุควรจะใส่ฐานหินให้มันดี เออถ้าฐานหินไปมันก็จะไม่ต้องมาคอยวิ่งอะนะ ก็ดีเอ้ยเรื่องความร้อนล่ะ <coughs> รู้สึกไม่ค่อยดีเลย <laughs> รู้สึกพูดเรื่องเสียงมันแปลกๆตอนนี้อุณหภูมิ น้ำเหลืองยังอบอุ่นคือแบบนี้ เหลือง นี่คงที่แล้วนี่มันเริ่มจะ เหลืองมานิดนึงหรือเปล่า เออผมแยกไม่ออกอะ <laughs> แยกไม่ออก โหแต่นี่เริ่มร้อนแล้วเนี่ยตอนนี้เขตร้อนมากเลยส้มๆอย่างงี้ นี่ก็ร้อนโห ไม่มีตรงไหนหนาวเลยเหรอจริงดิแล้วเนี่ยเป็นบ้าดำเป็นปีเนี่ย ให้เราไปสำรวจเหรอ เธอเนี่ยมันเป็นกำแพง ไม่สักนิดอยู่เป็นกำแพง ถ้าเราจะเข้าไปยังไงนั่นน่ะสิ เอาว่าช่างมันก่อน ตอนนี้ก็ต้องรอนี่มันทำเสร็จ ก็รอต่อไประบบแก๊สมีแปลกมาบ้างมันก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง อ่ะรอไป เออใช่แล้วควรจะทำปั๊มเลยนี่หว่า เออโอ้โหแต่ว่ามันใช้ใช้สร้างปั๊มเนี่ย <laughs> ปั๊มที่เราสร้างเนี่ย อ๋อเห็นทรายมีเยอะอยู่ด้วย แล้วมันอะไรเนี่ย ขีดจำกัดความร้อนสร้างตกแต่งบวกสิบ อันนี้คือขีดจำกัดความร้อนเกินสิบห้าองศาร้อนช้าหน่อย อันนี้ ความร้อนเกินสิบห้าความร้อนเกินสิบห้าบวกบวกสิบห้าอันนี้อันนี้คือดีมากนะหินแกรนิตนี่คือแบบโคตร work อะ แต่มันจำเป็นต้องใช้หินแกรนิตไหม บวกตกแต่งด้วยนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกความร้อนเกินสิบห้าด้วยมันก็ดีนะ แต่หินทรายมันเยอะไงเออหินแกรนิตนี่เรารวย เอองี้มันก็สร้างแค่เจ็ด เจ็ดสามท่อนี่หว่าเอาหินนี้ไปแล้วกัน สร้างได้สองร้อยหกสิบห้าท่อ เออเราจะปล่อยไว้ตรงนี้แล้วกัน เออปล่อยแต่มันใช้โลหะอ๋อผมละเหนื่อยจริงเลยกับแร่โลหะเนี่ย ถ้าถามว่าถ้าผมถึงไม่เอานี่ไง มามาละ นี่ ส้วมตันมันมาแล้ว นี่แหละต้องมาปั๊ม ซึ่งไม่มีคนมาปั๊มแน่เลย ถ้าเกิดถามว่าผมผมถึงไม่ทำอันเนี้ยวางทับนี่ไปเลยเพราะว่า เออผมไม่อยากให้มันคอยมาหรือระวังใหม่ผมกลัวว่ามันจะไม่ทันการ ซึ่งถ้าเกิดมันไม่ทันการเนี่ยมันก็จะ ครีแตกกันทั้งทั้งหมดเลยสี่คนฉะนั้นไม่ดีแน่ๆควรจะแยกกันนะฮะใช่โอ้โหรู้มันโคตรช้าเลยเนี่ย ปั๊มดิ นี่คูณสามแล้วเนี่ย เสียเวลาไหมบอกเลยว่าเสียเวลามากๆเลยคุณผู้ชม ฉันต้องรีบนะครับ แร่โลหะไม่มีใช่ไหม ช่างมาก่อนเอาวางโพรมาก่อน โยงมันนี่แล้วก็โยง <laughs> ลมมันตีขึ้นนิดนึงโยงมาถึงตรงนี้ เอ่อโยงไปเลย มันทีละหนึ่งดิโอเคเข้านี้เข้านี้ เข้านี้เข้านี้เข้าไปเข้าไปเข้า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  แล้วก็โยงออกด้วยถึงนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะไปไกลเกินไป แค่นี้พอเดี๋ยวสร้างไม่ได้ เออจริงๆมันก็ทำได้แหละงั้นกดถึงนี่เลยไหนขี้เกียจอะเอาแค่นี้พอ ไอ้เรื่องขึ้นไปกับกำแพงเลย มันก็ดีนะ แต่มันเปลืองอะดิ <laughs> ขี้เกียจมันเปลืองอะเรางกเอาแค่นี้พอ จริงๆถ้าเกิดผมจริงก็ทำทาบไปแล้วนะประหยัดดีแต่ว่าแค่นี้แหละ เอาแพงไป แล้วก็ออกมา ไม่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 ตรงนี้ แล้วก็ข้ามของเหลว ตรงนี้ เดี๋ยวต้องข้ามอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยว ไอ้นี่ทำเข้าดีกว่าเออผิดท่อ นี่ออก เอ่อ เอาท่อนี้มาลงตรงนี้แล้วก็ท่อน้ำน้ำน้ำอันนี้ก็เริ่มตรง ไหนนะลืมไปแล้วแก่กี้ลืมจริงๆเลย เอ่อ ต่อไป นี่ โอ้สีแดงโลหะอีกแล้ว ถึงจะรู้ว่ามันมีเยอะก็เถอะเอ้ยคนใหม่มาแล้ว มีอะไรที่มันดีกว่าคนบ้าง พิบเหรอ พิบนี่ไม่อยากเลี้ยงแหละเราเลี้ยงมันไม่ได้อะ ก่อสร้างบอกเจ็ดเราไม่ต้องการเฮ้ยแต่ดีนะมีนี้แต่ว่า ออนแอร์นั้นอย่าเลย เอ่อพิบเหรอก็เราไม่มีต้นมีวูดเลี้ยงมันได้ดิ พิบมันกินต้นมีวูดอะแล้วมันจะคลี่เป็นดินซึ่งเราไม่มีมีวูดนะแถวนี้เอ้ยมีวูดดิต้นต้นอาเบอร์นะฮะ เราลดเวลาเหลือเหลือสองพอก่อน เอ่อพิบนี่มันจะกินต้นอาเบอร์ และคลี่เป็นดินซึ่งต้นอาเบอร์เนี่ยอันนี้มันไม่มี มันเหมือนจะเป็นของด่านแบบ อันที่สองอะแบบเป็นแบบความยากแบบยากกว่านี้แบบเป็น normal อะเออประมาณนั้นอะ แต่ว่า เออไอเนี่ยมีกันไอตัวเนี้ยมันไม่มีโอกาสเจอนะฮะตอนนี้ผมยังไม่เจอเลยแต่ผมเจอคือมันมาในนี้นะฮะแล้วผมไปเลือกมันมานะฮะก็เลยมีหนึ่งอันซึ่งนี่คือตาแก๊ส มันจะ มันจะอะไรนะ มันจะปล่อยแก๊สออกมาแก๊สธรรมชาติซึ่ง ไม่จำเป็นนะฮะไม่ไม่จำเป็นอย่างแรงเลยซึ่งมันจะอยู่ว่านี่อะไรอะสีแดงแดงอ๋อแร่ทองแดงธรรมดาธรรมดา นี่ก็แร่ทองแดงเหมือนกันโอเคแล้วขึ้นไปแร่ทองแดงข้างบนดีกว่าเยอะดีขึ้นไปเลย แต่ว่าขึ้นไปนี่อากาศก็จะไม่ดีอีกแล้วแต่ก็ต้องจำเป็นขึ้นไปนะจากแร่มันขาดอะเฮ้อฮึกฮึกโอเคแดงคือเอาหมดแล้วอันนี้แร่มันน้ำมันขาดแร่มันขาดแล้วหมดเลย เออเข้าตรงนี้ โอเคเข้าไปแล้วนะอันนี้ลงนี่เข้าเข้านี่ เยี่ยม very good สุดๆเออสายไฟด้วยสายไฟสายไฟ สายไฟโยงจากนี่ชืดเข้าไปโอเค อากาศตอนนี้เออโหแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ยถามจริง เนี่ยมันระบายออกไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ได้อะไรตรงเนี้ยถามจริงมันดูดอ๋อ อันนี้มันหล่นลงมามันเลยออกไม่ได้นี่ ต้องรีบขุดมาเลยนะ สำคัญระดับเก้าเลยตอนนี้รีบขุดออกไปเลยกะที่ดี ดูมันดำปีนะ <laughs> แล้วไทยดำปีเนี่ย รีบขุดออกไปแล้วพันกว่ากิโลกรัมพันกว่าตันเอ้ย พันพันกว่ากรัมเออ แล้วเนี่ยมันแหละจะสร้างอาที ฉันรีบแล้วแต่ไม่รีบอะไรหรอกสำคัญกว่าคืนที่ห้องน้ำนะพันนี้มันในห้องน้ำ ถ้าเกิดห้องน้ำไม่เสร็จพันนี้ผมก็จะเริ่มไม่ได้นะต้องทำไปเรื่อยๆว้าวแหล่งอาหารเพิ่มขึ้นเร็วมากเลยอะ เดี๋ยวมักโดนหนึ่งหมื่นกว่าเป็นไรสี่พัน มันมีได้มาจากไหนเนี่ยเออเออมันหายแล้วแบบเนี่ยมันกินเยอะเหลือเกินแล้วมักรุดมันมาเยอะแยะพิษนี่มันจะหิวนะครับมันก็ต้องหิวแน่ๆซึ่งเราก็ทำอะไรมันไม่ได้นะฮะ นี่ปั๊มเสร็จแล้วเดี๋ยวอีกก็ต้องปั๊มต่อคือส้วมนี้ลำบากเราต้องรีบสร้างแล้ว ฉันน่าเร็วหน่อยสิรีบๆกันหน่อยของเสร็จระดับหกแล้วมั้งเนี่ย ระดับหกส่วนอันนี้ไม่ต้องรีบอันนี้ไม่ต้องรีบเอาแค่นั้นพอ เรารีบอันนี้ก่อน เรื่องของงานไว้ก่อนที่หลัง โอเคหกให้หมดตรงนี้เรารีบ พอหกเสร็จปุ๊บอันนี้ก็อันนี้ห้า จุดทุกอย่างเราจะปรับเป็นสองหรือสามดิสามแล้วกัน ทุกอย่างความสำคัญทุกอย่างจะเป็นสามแต่อันนี้ไอ้นี่เก้าเหมือนกันไอ้นี่เอาไปเลย ห้าไปโอเค เออแล้วงั้นเราจะตั้งนี้เป็นหกดีกว่าเปลี่ยนใจละ อันนี้เป็นหก เราตั้งที่ไหนเป็นเจ็ดอะไรสำคัญเราตั้งเจ็ดทั้งหมดก่อน ปั่นไฟเยอะวะ ไม่ต้องรีบกันเลยมั้งมันมีเยอะแล้วนะมันต้องวิ่งหรอกไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไปเดี๋ยวก็ไปไปชิวๆไปไป เยอะแล้ว ไอ้ขุดอากาศระบายยังนี่อากาศระบายไปแล้ว ในที่สุดอากาศก็ระบายแล้วผมต้องรอวันนี้มานานจริงๆเลย มีเชื้อโรคด้วยเอ้ยเดี๋ยวชิบหายละเชื้อโรคกันแล้ว อ๋อเป็นเชื้อโรคอาหารพิษไม่ไม่เสียหายอะไรเดี๋ยวมันลามมาเราหรือเปล่า เราเป็นคนป่วยไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีนะ ไม่มีโอเคดี สุดแล้วเข้าไปนี้ก็จะมีเชื้อโรคด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก็หายป่วยกันแหละช่างมันเถอะขี้เกียจอะ อันนี้เริ่มระบายแล้วอ่ะข้างหน้าตอนนี้พันกว่าอันนี้เยอะไหมเนี่ยอากาศตอนนี้ เยอะมากๆไปไหวแล้วต้องเปิดอีกหน่อย สาลายสาลายไม่ ได้แปดตันจะเก้าโอ้โหเอาแล้วมันผายรวดเร็วเหลือเกิน เอาเปิดสักครึ่งแล้วกันเดี๋ยวเปิดไฟตัวนี้มันใช้ไฟแล้ว เปิดสักสักสองแล้วกัน เพราะว่าวิจัย เอออันไหนอันไหนมันคือวิจัย นี่วิจัย นี่ มันคือสถานีแปลงเพาะปลูกนะฮะ ซึ่งมันจะผลิตปุ๋ยอาหารรอง ซึ่งเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งมันดีมากๆเลย ใช่ ดีเดี๋ยวแล้วก็จะรื้ออันนี้ออกแล้วแบบแล้วเปลี่ยนใหม่นะครับให้มัน เออให้มันดีกว่านี้ ให้มันแบบสมบูรณ์แบบเลยอะ แบบอยู่ได้ยาวๆอัตโนมัติแบบอยู่เป็นชาติหน้า อยู่มันเป็นงั้นแหละ อ่ะรอต่อไป speed ตามสามแล้วก็รอ เนี่ยบอกเลยเกมนี้มันไม่ได้ยากหรอกมันละยากที่รอนี่แหละ รอเปื่อยฮอนงานวิจัยภาคสนามเนี่ยวิจัยแบบขั้นสูงปีกแต่ไม่ต้องการอะเอาเป็นว่าขุดแข็งไปแล้ว มีฟก็เป็นสายก่อสร้าง ไอขุด เกษตร อันนี้เรียนไปแล้วใช่ไหม แล้วรอเรียนอันนี้นะผม ใช่จะได้ผลนะเดี๋ยว เออเอามันสองอันนั้นเรียนทั้งหมดเลย <laughs> เรียนทั้งหมดเลย แต่ว่าคนใหม่มาผมน่าจะต้อง เออเออจะไม่ต้องเป็นคนใหม่หรอกตอนเนี้ย คนใหม่เราตัดเอาไปเลย ผมรู้สึกแปลกคุณผู้ชม รู้สึกว่าเอามาแรงสังเสกชักเยอะแล้ว หนึ่งสองสามสี่ไอ้หลับอยู่เหรอ ต้องหลับ แล้วไอ้นี่ไม่หลับแล้วไงเนี่ย <laughs> ไอ้ไอ้นี่มันไม่หลับบ้างเหรอเนี่ยไอ้นี่มันสนสนจริงเลย ตัวแล้วออกไข่แล้วด้วย เออมันแรงแสงเยอะเหลือเกิน เอ้ยเดี๋ยวแสงมันเข้าไปช่องได้ไหมเนี่ย มันมันลอดเข้าไปได้ไหมเนี่ย ถ้าลอดเข้าไปได้ลำบากกันเนี่ย เดี๋ยวขังเลยมันแรงแสงเยอะเหลือเกิน เออดีพิบก็วิ่งไปวิ่งมาที่บอกเขาจะเปิดใช้งานอ่ะไอ้เคยได้ดี จะได้ไม่ต้องเขาวิ่ง ให้แต่เปิดหินอะหาหินนั้นไม่เยอะ สันที่นั่นหมดไปหาหิน โอเค เปิดเปิดไปเถอะ ไม่เสียหายแล้วแหละ สิบสามตันนี่มันคือโคตรเยอะแล้ว ทิ้งไปได้เลย เอ่อ นี้อยากสร้างจังเลยอะแต่ว่า โอ้โห สินแร่มันจะเยอะไปไหนเนี่ย เปิดใช้งานเลยแล้วกัน เฮ้ย อย่าบอกนะเสร็จแล้วอะเฮ้ย เสร็จแล้ว นี่สุดวันนี้ก็มาถึง ผมรอนานแล้วเลยวันนี้ เออเขาเอาตะขาเข้าบ้านแล้วนะ ไม่ให้ดิ เขาตะขาตัวนี้ เออ เย่ แล้วก็อันนี้เสร็จแล้ว โอเค ต่อไปก็ความสำคัญของ อันนี้ ต้องมาก่อนนะ แล้วก็อันนี้ เพราะว่าต้องการสินแร่โลหะนะครับ เพื่อมาสร้างอันนี้ อ่ะได้ด้วยว่ะ สร้างเลย เริ่มเจ็ด อ่ะต้องเจ็ดให้หมดเลย อันนี้หก ใช่ นี่ห้า เพราะถ้าเกิดเราสร้างไว้แล้ว เราจะไม่สามารถลงมาแก้ไขใหม่ได้นะฮะ เนื่องจากมันจะมีน้ำเน่าในนี้ เออ ถ้าเกิดมันมีน้ำเน่าผมก็ต้องซ้ำมันนั่นดิ ไอ้ปลาปลาแบบ อันเนี้ย คอกหมัก ผมว่าที่มันแคบไปแน่เลย <laughs> ที่มันแคบมากเลย อยากจะสร้างไอ้อันนี้อันนึงนะ เออเนี่ย ไว้ตรงนี้เลยดีไหม แค่นั้นเนี่ยไปเลย แต่เวลาแบบเข้าไปในนี้จะได้แบบสะอาดสะอาดหน่อย เวลาออกแล้วสะอาดอะ เออมันก็ดีนะ เดี๋ยวไว้แก้ไขแล้วกัน เดี๋ยวลบไม่ออก เพราะว่าเดี๋ยวไอ้คอกหมักนี่มันก็ไร้ประโยชน์แล้ว เพราะว่า มันมีไว้ขจัดดินเสีย เออแต่ดินเสียมันก็เยอะดีกว่า เออทำเลยดีกว่าทำเลยทำเลย เพื่อความ ไม่ขี้เกียจนะครับ เพื่อความไม่ลืมเลย สร้างซะเลย เออแต่ว่ามันจะช่วยกันนี้ดิ เออไม่นะผมว่าแผนผ้าหมดเลยอะใช้อะไรสองช่องใช่ไหมหนึ่งสองโอเค มันจะปล่อยตรงกลางซึ่งตรงกลางออกมาใช้หนึ่งสองเหมือนกันใช่ไหมโอเคหนึ่งสอง ตรงนี้ได้เลยตรงนี้เลยโอเค เดี๋ยวขุดซะ ตอนนี้ออกซิเจนเสียด้วยสิ เราต้องกันแบบเต็มรูปแบบ เพราะเดี๋ยวเราจะทำเครื่องประปามาตรงนี้ได้เพื่อความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเชื้อโรคออกมาไหมไม่มีนี่ก็เชื้อโรคมาแล้ว เดี๋ยวลื้อออกแล้ว โอเค part นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าแถมไว้หน่อยแล้วกันทำอย่างอื่นนะบ้างถ้าเกิด part นึงมันทำแค่ส้วมมันก็น้อยไปหน่อยนะ ที่ว่างตอนนี้แค่ส้วมแล้วยัง เข้าไปเน็ต เจ็ดร้อยสิบหกกระเบื้อง ห้องส้วมต้อง หกสิบสี่กระเบื้อง หกสิบสี่กระเบื้อง อันนี้มีอยู่เจ็ดร้อยกระเบื้อง เอ๊ะเดี๋ยวเจ็ดร้อยกระเบื้อง <laughs> ส้วม แย่แล้วเอาแล้วคุณผู้ชมมีปัญหาแล้วเราลบเราลบจริงๆหกสิบสี่กระเบื้องก็คือ หกสี่ยี่สิบสี่ห้าสิบหกหกหกเนี่ยที่มันไม่มีแค่เนี้ยคุณผู้ชม ใช่ต้องมีแค่เนี้ย ถ้าเราย้ายประตูมา ซึ่งเราย้ายประตูมาแล้วก็ต้องตรงนี้ใช่ไหม สี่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 สิบสี่หนึ่งสี่สี่สิบหกมีสุขากับสถานีซักล้าง สถานีซักล้าง อันไหนคือสถานีซักล้างอะ เรื่องของปลา ส้วมมันกดน้ำได้อันนี้แบบปลา ไม่มีส้วมนักเรียนไม่มีเครื่องจักรหกสิบสี่กระเบื้อง นี่มันต้องไปห้องน้ำประปาห้องส้วมไม่ใช่นี้ หน้าไหนคือห้องส้วมเนี่ยอ๋อห้องส้วมคืออันนี้ แบบกากแต่เราต้องเอาห้องน้ำประปานี้ต้องมีส้วมกดน้ำได้คืออันนี้กดได้อ๋อเราลืมทำตรงนี้กันนะผมบอกแล้วนี่ตรงนี้ โธ่ วันละเจ็ดร้อยมันก็เลยทะลวงนี่ไงเนี่ยออกมานี่เลย พ่ออยู่ทำไมถึงไม่ได้ที เฮ้ยมิฟนี่แกแอบดูพี่อนาใช่ไหมมิฟ <laughs> ทำไมกันคนงี้มิฟ แกดูข่าวน้ำได้ยังไงน่ะมิฟ แต่ไม่ดีเลย อันหนึ่งชาร์จแบตก่อนผมเล่นในโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีแบตหมดซะมั่งก็ชาร์จหน่อยก็ โอเคลื่อนปืนปาดหกสิบสี่กระเบื้องโอ้ เชื่อแล้วไม่เป็นไรแล้วแก้หาได้ผมแล้วก็แค่ต่อตัวนี้ไป อุดตัวนี้นะฮะนี่คือวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นของผม เอากระเบื้องนี้แล้วกันเผื่อมีอะไรออกมาจะได้ระบายออกไปได้ โอเค สามารถเผื่อมีอะไรระบายออกมานะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องระบายก็จะได้ระบายได้ โอเค นี่ลื้อออก ก็ระดับแปด พอกลางคืนนี้อันนี้ต้องรีบหน่อย โอเคนี่ออกไปแล้ว ตรงนี้เดินไม่ได้ต่อไปฉะนั้นตอนนี้เราต้องถมพื้น ตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งอัน รีบทำประตูข้างล่างดี ข้างล่างดีกว่า โอเค มันจะแคบไปไหม ไม่หรอก งั้นเราเข้ามานี่เลย ห้องนี่แหละตรงนี้เลย ประตูไม่เท่ากันเลยดิ ประตูไม่เท่ากันทุเรศอ่ะ เออเพราะว่า มันจะลำบากไปหน่อยทำเงี้ยเพราะว่าเราแก้ไขตอนสร้างมันก็ง่ายกว่านะ <laughs> เราใช้สมองนะใช้สมองสร้าง ต้องจะทำให้มันลำบากแล้วก็ ถึงมันจะดูไม่สวยแต่ก็มันสร้างไปแล้วไงก็ทำต่อไป ต่อไป วางตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่นี่สิผิดอันอัน นี่ตรงนี้ โอเค ใช้ได้แล้วว่าได้ดี ได้แล้วห้องน้ำประปาครับผมเย้ห้องน้ำประปามาแล้วแล้วก็ในห้องส้วมคนใหม่คนใหม่ผิดทักษะใหม่บับเบิ้ล ขุดแข็งสุดๆ แข็งสุดแล้วก็ ขุดขุดเจาะวัสดุแข็งสุดในสุด เพื่ออะไรอ่ะต้องแข็งสุดๆเหรอเยอะไปป่ะเอาเป็นว่า โอเคก็สำหรับเกม Oxygen Not Include Part นี้นะผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผม ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ก็กดแล้วก็ผมก็ดีใจมากนะผมก็ <laughs> ก็ขอบคุณครับ ซ้ายมือจะเป็นคลิปจากเกมนี้นะขวามือบนจะเป็นคลิปต่อจากนี้นะขวามือล่างจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะโอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับหน้าจอนะฮะโอเคบายจ้า